กลับมาเป็นนกนิตยายั่งยืนเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขออนุญาตเป่าตาก่อนว่ามีอาการตาร้อนมากเลยค่ะอิจฉาคนที่ได้รางวัลใหญ่งานกาชาดไปตอนนี้เขาออกมาแสดงตัวแล้วก็รับของรางวัลกันแล้วเรียบร้อยสำหรับแจ้งทั่วทิศกับนิตยาวันนี้เริ่มต้นกันด้วยรางวัลกาชาดนั่นเองค่ะเขามอบรางวัลใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันแล้วค่ะใครได้รางวัลบ้างไปชมกันเลยนะคะซึ่งนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตคุณณัศรีจันทร์สมวงศ์แล้วก็ยังมีท่านรองนายกนะคะท่านกรรมการและก็สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกันมอบรางวัลสลากการกุศลช่วยกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะรางวัลที่หนึ่งเป็นรถยนต์เก๋ง โตโยต้า Altis หนึ่งจุดหก ปรากฏว่าหมายเลขที่ได้ก็คือ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าห้า ผู้โชคดีค่ะน่าอิจฉาที่สุดเลยคุณสมพิษขาวผ่องนั่นเองนะคะ จากแถว ตำบลตลาดใหญ่เมืองภูเก็ตนี่เองนะคะส่วนรางวัลที่สองค่ะเป็นทองคำแท่งหนักสิบบาทหมายเลขหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกผู้โชคดีก็คือคุณราตรีพัฒกรจากวิชิตสงครามตลาดเหนือนั่นเองค่ะส่วนรางวัลที่สามนะคะหมายเลขสามสองสามหกแปดเป็นทองคำแท่งหนักห้าบาทผู้โชคดีก็คือคุณสุรศักดิ์เงียบสงัดนะคะจากไม้ขาวถลางค่ะแล้วรางวัลที่สี่เป็นรถจักรยานยนต์จำนวนสามรางวัลนะคะก็คือหมายเลขสามแปดห้าศูนย์สาม ห้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ดและหนึ่งเจ็ดห้าสามสี่ผู้โชคดีนะคะมาแสดงตัวกันพร้อมเลยทั้งคุณอิสราขออภัยค่ะคุณอริสรายุคนทรนะคะคุณปิติกรมณีศรีและคุณนวรัตน์สมนามนั่นเองเขารับกันที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดีทุกท่านเลยนะคะที่บอกคุณผู้ชมไว้ว่าใครพูดภาษาอังกฤษเก่งๆหรือจะเป็นภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีพูดภาษาเก่งๆมาติดตามทางนี้เลยนะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะจับมือกับ กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขารับสมัครอาสาสมัครอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อที่จะให้เพียงพอกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเสริมภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวของบ้านเราปฏิบัติงานเป็นเวลาสี่เดือนค่าตอบแทนอาสาสมัครเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะจะชายหรือหญิงก็ได้ที่อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่สื่อสารภาษาต่างประเทศได้ดีจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่นะคะเข้ารับการอบรมได้ต่อเนื่องตลอดหลักสูตรและมีประสบการณ์อย่างน้อยหนึ่งปีไปปฏิบัติหน้าที่ตามแหล่งท่องเที่ยวจุดต่างๆที่กำหนดไว้ค่ะในช่วงของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนเลยนะคะซึ่งเขาเปิดรับสมัครเหลืออีกไม่กี่วันแล้วตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ค่ะที่สำนักงานคณะวิทยาการจัดการห้อง ห้าศูนย์ศูนย์ ติดต่อ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ต่อ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะหรือว่าติดต่อผู้ประสานงานก็คือรองศาสตราจารย์นิสาชัชกุล ศูนย์ แปด เก้า หก ห้ สอง สี่สองห้าเก้า นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังพูดภาษาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เรื่องเขียนนี่สนใจมากอยากจะเขียนเก่งๆนะอยากได้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนนี่เป็นกิจกรรมล่าสุดที่ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ไอ ซี ที ภูเก็ตขอเชิญร่วมฟังการเสวนาเส้นทางนักเขียนค่ะโดยจิริหทัยหรือหม่อมหลวงจิริหทัยกิติยากรนักแปลและเขียนนวนิยายโครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทยและวันเสาร์เชิงศรีหรืออาจารย์สุชาวพงษานนท์นั่นเองนะคะนักเขียนวรรณกรรมการเมืองและเยาวชนรางวัลชมเชยพานแว่นฟ้าและรางวัลสุภาเทวกุลนั่นเองค่ะซึ่งจะมาให้ความรู้กับพวกเราในงานเสวนาครั้งนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะคะเวลา สิบนาฬิกาถึงเที่ยงที่ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ไอ ซี ที ภูเก็ตสะพานหินนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของเทศกาลอาหารใครชอบทานเนื้อบ้างคะถ้าชอบทานเนื้อเนี่ยติดตามทางนี้เลยค่ะเพราะว่ามีรายการที่น่าสนใจมากสำหรับคนชอบทานเนื้อห้ามพลาดไปร่วมเฉลิมฉลองนะคะเดือนแห่งความสุขนี้ด้วยเนื้อวากิวค่ะคุณภาพเนื้อชั้นเยี่ยมที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott Phuket Resort and Spa เขาจัดโปรโมชั่น สาม วันนะคะเป็นเนื้อซากะโดยเชฟชื่อดังจากญี่ปุ่นนั่นคือเชฟนากาฮาระจากร้านอาหารคิระย่านกินซ่าโตเกียวนั่นเองค่ะเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้นั้นห้ามพลาดนะคะกิจกรรมเขามีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ถึงเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สี่ ทุ่มส่วนสนนราคาโปรโมชั่นมีอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างลองเข้าไปดูรายละเอียดนะคะที่เว็บไซต์ เจ ดับเบิลยู Marriott Phuket Resort ดอท คอม หรือสอบถามที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สาม แปด ศูนย์ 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 นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนะคะกับการครบรอบ สี่สิบสาม ปีแล้วค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตขอเชิญร่วมงานราชภัฏ ห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะพบกับมหกรรมการแสดงแสงสีเสียงตระการตาแล้วก็คอนเสิร์ตจากดารานักร้องชื่อดังมีนิทรรศการทางวิชาการแล้วก็การนำเอาวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นมาถ่ายทอดเป็นศิลปวัฒนธรรมมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าแล้วก็อาหารพื้นเมืองนะคะร่วมด้วยการแข่งขันฟุตบอลราชภัฏภูเก็ตคัพครั้งที่สี่ชิงถ้วยประธานนะคะจากพระองค์เจ้าสมสวลีค่ะและยังมีการประกวดขับขับร้องเพลงหมู่ชิงถ้วยเกียรติยศพลเอกเปรมติณสูลานนท์ด้วยนะคะยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมสนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ หรือขออภัยค่ะ สอง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ และเว็บไซต์นะคะก็คือ พี เค อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ ไปท้ายกันด้วยใครที่เนี่ยมีบัตรประกันตนโรงพยาบาลอบจภูเก็ตเปิดรับผู้ประกันตนเพิ่มแล้วก็รับเปลี่ยนสิทธิประกันสังคมด้วยนะคะประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด เขาเปลี่ยนกันตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ สิทธิพิเศษคือห้องพักคู่พิเศษโดยไม่มีส่วนเกินนะ แล้วก็มีบริการคลินิกนอกเวลาโดยแพทย์เฉพาะทางด้วย แค่คุณมีบัตรรับรองสิทธิ์นะคะ ฉบับเดิมนะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนแบบฟอร์มสปส เก้าขีดศูนย์สอง คือแบบขอบัตรรับรองสิทธิ์การรักษาพยาบาลนั่นเองค่ะ แล้วไปที่ไหนได้บ้าง ไปที่สำนักงานประกันสังคมที่ส่งเงินสมทบนะคะ หรือไปที่โรงพยาบาลอบจภูเก็ตแผนกต้อนรับ ถ้าหากว่าคุณจะเปลี่ยนสิทธิ์เลือกโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แผนกต้อนรับโรงพยาบาลอบจภูเก็ตค่ะ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า แปด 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 ต่อ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หรือดูรายละเอียดในเว็บไซต์ ภูเก็ต ซิตี้ ฮอสพิทอล ดอท โอ อาร์ จี นั่นเองค่ะ และนั่นคือแจ้งทั่วอาทิตย์กับนิตยาทั้งหมดที่นำมาเล่าสู่คุณฟังขอบคุณไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขจรเกียรติศึกษาปลูกฝังคุณธรรมนำการศึกษาพัฒนาสังคม Education for a Positive Future แล้วก็ แปดสิบแปด Land House Hillside ภูเก็ตรวมทั้งโกปีชามด้วยนะคะกาแฟผสมชาซีลอน ทรี in วัน ช่วงหน้าพลาดไม่ได้มีเรื่องของอาหารมากมายรอคุณอยู่โดยเฉพาะหลายคนถามมาเหลือเกินว่าเริ่มเห็นป้ายบิลบอร์ดแล้วเอ๊ะเมนูอาหารมีชื่อประหลาดๆอยู่อย่างหนึ่งอยากรู้ว่าคืออะไรยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องราวของเทศกาลอาหารพื้นเมืองของดีชาวภูเก็ตครั้งที่เจ็ดแขกรับเชิญของเราเป็นใครและเขามีเมื่อไหร่ที่ไหน Talk in Trend ช่วงหน้ารออยู่พักสักครู่เดียวค่ะ
โรงเรียนในเครือขจรเกียรติเปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โรงเรียนขจรเกียรติพัฒนา ถนนเจ้าฟ้า โทร ศูนย์ เจ็ด หก สอง หก สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง โรงเรียนขจรเกียรติศึกษากระทู้ โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม โรงเรียนขจรเกียรติถลาง โทร ศูนย์ เจ็ด หก หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม โรงเรียนขจรเกียรติโคกลอย โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ต บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า สามแสน บาท จำนวนจำกัดเพียง ห้า หลังถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ต โดย Land and House โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด แปด แปด
คุณรู้ไหมว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเขามีหน้าที่อะไร
สอดส่องการปฏิบัติงานของรัฐในจังหวัดให้บริการกิจการบ้านเมืองที่ดี
พบว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
ติดตามการปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเปิดเผยและโปร่งใส
ติดตามตรวจสอบหน่วยงานของรัฐในจังหวัดภูเก็ต
ท่านก็ช่วยได้ค่ะช่วยเป็นหูเป็นตาพบความผิดปกติหรือการทุจริตแจ้งเบาะแสได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์
ธรรมาภิบาลสร้างสังคมแห่งความโปร่งใสเพื่อสังคมไทยปลอดทุจริต
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ต
เราหนึ่งสองสามได้ยินไหมครับ